มาตั้งแต่ตลาดพี่น้องครับ ไปซื้อส้มกับแอปเปิลให้หลานนะครับ ลูกปลาอายุบ่สบาย ก็เลยไปซื้อส้มกับแอปเปิลมาให้เพิ่น พอดีก็เลยแวะบ้านหนองงิ้วครับ แวะมาเห็นตะยายฟันไม้ปอกปอกปอกอยู่ <laughs> เฮ็ดอีหยังเนาะที่ยายเนาะ
เดี๋ยวดำเสียม
<laughs> เป็นหยังคือ โอ้ย เสียม
เสียมซื้อนำรถมื้อเช้านี่
คือบ่ซื้อเอาหมูนมีด้ามเป็นด้ามเลย คือบ่
เออ มีแต่ด้ามสั้น
รอด้ามสั้น
เฮ็ดประจำเนาะไม้บัดนี้
จักบาทนี่นี่
ต่อเพิ่นว่า 100 ต่อได้ 80 บาท
ป้าคือมาต่อได้หลายแท้
<laughs> ได้ 80 บาท
ยังกี่ไร่ 100 ว่า 100 ต่อได้จัก 90 ไข่นี่ต่อได้ 80 บาทไข่อยู่ เอา เพิ่นกะขายกะต้องมีอะไรแน่ล่ะ คนขาย เขาดีเป็นหยัง ไม้อีหยังล่ะยายนั่นน่ะ
ไม้บก
โอ้ ไม้บกพี่น้องครับ ไม้บก
ตัดมาแต่ไกลบ่ มาแต่โคก
โอ้ย เห็ด
ไปเก็บเห็ด ได้เห็ดเผิ้งสองดอก
เอา มันบ่ออกแล้ววะ
เอาเขาไปเขาก็ได้ เออ ยายบ่เห็นหูแหม
บ่ บ่เห็นหู
ไอ้น้องนั่นได้จีหนึ่ง แม่ได้สองดอก
เออ
ไปกินแล้วบ่ได้กันอยู่แล้ว
ผมลืมเอาน้ำปลาแดกมาฝากยายเด้อมื้อหน้ากัน น้ำปลาแดกยาย น้ำปลาแดกผมต้มใส่ใบซา
ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ยายเมาแล้ว
<laughs> รับรองแซ่บ
สิมากินให้เมาแท้ ว่า
มันสูตรของผมเองคือต้มใส่ใบผมว่าหั่นละ แล้วก็น้ำดองกะปู น้ำกะปูดอง เป็นหยังคือว่าเอาน้อยกว่านี้ มันสิได้ บ่ได้ถากยากบ่นี่
ถากยากอยู่นั่นแหล้ว
โอ้ย แล้วบ่น้ำเดือนนี่ <laughs> สิไปสับหน่อไม้วะติ
เฮ็ดไว้มื้ออื่นแต่ไปสับหน่อไม้
พี่น้องครับ ด้ามเสียมยายนี่บ่เป็นตาเข้าใกล้เด้อครับเด้อ <laughs> ถ้าเกิดว่า
มันบ่พอดีกันกับดวงนี่แล้ว
คือว่าเอาทางพุ่นใส่น้อยๆ ใส่
แต่ว่าสิเอาทางเหือใส่ก่อน
โอ้ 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 โอ้
มันยาวๆ มันจังสิบ่ได้หมอบเข้าไปได้กว่า
อันหมู่ด้ามเป็นเหล็กมันอันราคาบ่ ราคาบ่ถืกบ่ แล้วคือกัน มันสั้น
มันสั้น
บ่ได้ยืนสับเนาะ
อันนี้ เห็นบ่ ไปเสียหญ้าปีกายนี่
เออ
ด้ามเหล็ก เสียหญ้าจากของแก้ไปแก้มา หลงมองหา ใส่กับบ่
โอ้ย บ่ไม้ไผ่เนาะยายเนาะ คือบ่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่บ่เกิดบ่อยากแหม
ไม้ไผ่กับมี ยายลองเอาไม้นี่มาเฮ็ดเบิ่ง
เออ มันสิบ่หนักปานหยังบ่ โอ้
หนักออกหลายๆ
พี่น้องครับ โอ้ หนักคักอยู่เลยครับเด้อ <laughs> เอาเบิ่งด้ามเสียมยายนางพี่น้องเอ้ย ห้วย ป๊าด มันหนักโพดยาย
หนักโพด
เออ มันหนักโพด เอาหาไม้ไผ่มาเฮ็ด เอาไม้ไผ่มาเฮ็ด เอาลองมือเอา
ผ่านถาก
เออ เอา
ไปเอาไม้ดูหน้ามาเฮ็ดไหม
เออ โอ้ยเนาะ
มันง่ายโพด
มันเฮ็ดขางได้มันตัวนี้ ไม้ <laughs>
ไปทางได้บุญแล้ว
เออ ไปได้บักตาลมาใส่ละพุ่นบักตาล
เอา อันว่าร้านอยากหลายหนึ่งเขาเอามาอยู่หันแล้วจะไปซื้อมันเขาก็เลยเอาให้ซื้อเอามาแล้วมันกินบ่ได้
เออ เออ
มันแก่ปะโตปะโต
แต่ว่า ย้ายขันมันย้ายเสียวไม้โบกแกก็ต้องเอาไม้เอาลำหน่อยก็นี่เอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่ย้ายมีแต่ลำงามเนาะเอาไม้ไผ่มาเฮ็ด
มันจะลำมามันกินหน้าก็ได
มันจังเบา เออมันจังเบา
้
จังได้แบกมาไว้ล่ะนี่ <laughs> พี่น้อง อยากหัวด้ามเสียมย้ายนางเลยพี่น้องเออ
มันว่าเป็นแบกแก้นี่ดิ
เออ
เพื่อนซี่มาโดนแบกใส่กันมานั่น
อืม
ลูกเพื่อนไปไว้แล้วเพื่อน
เออ
ไปบ้านอยู่หน้าบ้านเขาบ้านไปแก้เอาเพื่อนก็ได้
ไม่บวก มันบ่น้อยๆเนาะยายโอ้ยหนัก
จังเมืองละนั่งเดี๋ยวนี้
สิไปไหนอีกบ่เดี๋ยวนี้
ให้ลูกพาไปรำเสียง
เออไปรามเสียมเออไป
อันบ่ได้นี่การถากมันไงโพด
โอ้ยมันถากบ่ได้หรอยาย
ทั้งว่า
เธอมันงอ มันงอความมันน่ะ
ไปเอาอยู่หน้าบนละ
เออไปเอาไม้ไผ่น่ะไม้ไผ่ของยายล้ำพอดีนี่
เดี๋ยว
ไม้ไผ่
ถือเสียมไปพร้อม
นั่นเอาซ้ำด้ามมันน่ะนั่นน่ะซ้ำวางอยู่นั่นน่ะเออ
จ้า อะไร มันมือเดี๋ยวไปเก็บเอา
เออนั่นล่ะแต่ว่าเป็นแต่เขาดีอยู่ พระเจ้ามา โอ้เขาคักระวังเด้อ
มือว่านกับไปที่เก็บเห็ดเขายายเพชร
อืม เออ
พากันไงหลายไปข้างๆสร้างหัวกับพากันออกมาบ้านอะไรหยัง
อืม
เมื่อนี้ไปสวนแล้วเลยบ่ไปว่าไปก็บ่ได้หยังมันมีไงพะนะว่าไปนำมัน
สรุปแล้วเฮ็ดอยู่นายายตอนนี้ บ่มีแล้วบ่เกิดแล้วคือเกิดอยู่หาบ่เห็นิ
มันเก ดเมื่อละเล็กละน้อยพอได้กินหั่นละ
เออ เออเออเออ สะดุ้งก็ ที่ไม่พูดละติ
บ่แล้วกู้มาน้ำอย่างคนเบา
เออ <laughs> ยาไม่รักสะดุ้งยายอีกเด้อพี่น้อง
กู้มาน้ำ จ้าละบ่ไว้
นี่ประมาณซ้ำนั่นจังน้อยเนี่ยเอาจังเงาประมาณจากเม็ดประมาณจากเม็ดนึงก็พอแล้วนี่ ตัดปั๊บแล้วก็แหลมแหลมแล้วก็สูบใส่รวดทุบลงทุบลง
เว้ากันโอเล่อยู่
ง่ายๆเออเออ
เมื่อวานนี่อัน
เออ
มองอันอาจารย์คบชายออกมองน้ำมันหงแล้วลูกเห็นว่าสันเห็นอยู่ว่าสัน
เออ
แม่ว่าสิซื้อปลาไปเลี้ยงโอ้ยแม่ไปเลี้ยงเขาสิรักกับ
เอออย่าไปเลี้ยงเถอะยายปล่อยไปอัน
ก็ต้องไปปล่อยละนั่นละ
เดี๋ยวให้ปลาธรรมชาติมันเข้าไปอยู่ดีกว่าให้พวกปลาดุกปลาคอ
นั่นละมันเขา เอาไปปล่อยไปเลี้ยงมันก็จะไปรักกินของเขาคือเก่า
อืม อืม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  ให้ปลาอันธรรมชาติไปอยู่ให้ปลาคอปลาดุกปลาเข็งไปอยู่
เออจังสิ เสียมงามอยู่เด้อแต่ไม่มันใหญ่โพด
เออเสียบงามแต่ไม่ใหญ่โพดพี่น้องครับนี่ละ
เกี่ยวกับเอาไหมบัดนี้
<laughs> ไป <laughs> ไม่ไผ่ผู้อื่นไม่ของยายตัดเอาไม้ไผ่ครับ
ที่ไปเอาอยู่หน้าอาจจะถือเสียมไปพร้อม
ไปเอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่ไปไม้ไผ่
แต่ว่าซับก็ได้หรอกมือเขาหาซับทำไม
เออ เออเออเออ
มันทำแล้ว
อืม ว่าคำซื้อแล้วยายฝนสิมาพร้อมหมดแล้ว
แล้วไป
พูดน่ะฝน
ข้าวไปหาเบิ่งตามเสียมแล้วก็มา
โอ้ครับไหลก็ยังไหลอยู่คือเก่าของยายพี่น้อง
เอาตัดก็เศร้าเศร้าก็ตัดอยู่หน้าบ้านได้แฟนแล้วนั่นตัดออก
ยายผักหวานเอาไปตั้งห่มๆเด้อ เอาไปตั้งห่ม
ตั้งไว้สิบ่ห่มบ่
ย่านมันแดดผามันเอามันมาห่มเอาใส่
ตั้งไว้
เอาไปไว้ใต้ห่มนี่ก็ได้นี่ยาย เอาไปไว้ใต้ห่มต้นแค่นี่ก็ได้ นี่ มันนั่นมันมักห่ม ให้มันแข็งแรงก่อนจังน้อยจังเอาไปลงบ่ลงละปลูกมันไว้นี่ละถ้าแข็งแรงจังตัดไอ้นี่ออก
เปิดดอกมาปลูกไว้แล้วเงี้ยนี่ละ
บ่ให้ปลูกมันอาศัยตัวนี้น้ำยาย
จ้า นั่นละ
เอาตั้งไว้พี่ก็ได้
เอามาตั้งไว้กันนี่
แม่น ตั้งไว้หันละยายตั้งไว้ก่อน
เอาก็ได้กินยอดนี่รีพักกันนี่แหม่
พักยัง
ผักขาดหนูมันเกิดจริง
ไม่พักขาด
เอามื้อเช้านี่
ผมไปปลูกตายมันรดเอา
เอามื้อเช้าไปอ้อมใส่อันหยังก่อมาหมูซื้อมาเฮียนลูกก็ได้กินน้ำหลอดแซ่บลงมา เอาผักอีเลิศกับผักขาดลงไป แซ่บ
ไปเอาจะเข้าตัวยาย
ของยายเนี่ยไงไป
อันนี้ของยายเนื้อมันต้นน้อยกว่านี้นี่เรียกต้นใหญ่ๆให้ยายยามมันตาย้
เจ้ โอ
ตั้งไว้สั้นละใจมันถือแดดปานใด
โอ้แม่น
แล้วก็โดนๆจังหดน้ำ เดี๋ยวนี้ผักผมกะ แปลงนอกผมเช่าปลูกได้บัดที่นี่ผมลงกับใช้ดำ
เจ้
เอากับใช้ดำลง
นี่หลานวางสิละมื้อเช้ามาว่า แม่ปลูกได้จักเดือนแล้วพะวัน
ยาย ไปเก็บเอาในบ้านผมนี่
หลายปีแล้วอาจารย์
หลายๆครั้ง
มันสมจะไม่ยังได้กิน
เขา เอาปาดเอาในมันถิ่มเอาในมันถิ่ม
บางอันก็ตำมะกล้วยกินใช้กล้วยให้ส้ม
ตะลิงปิงเอาไปเอาหันอยากได้ตะลิงปิงหรือว่าจะลิงปิงมาฝากว่าคือว่าสิได้แวะก็เลยคิดว่า
ส้ม ก็จังค่อยกินได้
ผมคิดว่าย้ายอยู่นะผมเนี่ยผมคิดว่าพันนั่นทางเขาน้ามาว่าแวะไปว่าสิโทรหากะ
เตี้ย
เห็นผู้หนึ่งแค่เจ้าเลี้ยงวัวอยู่หันก็เลยว่ามาไปผู้ดีกว่า
ไป บ้านกันนะ
ไปอยู่บ้านดีกว่า
ยังว่ามือนี่ว่าให้ลูกค้าลุงเห็นเห็นเขาได้มาหลาย เอาพูดให้หน่อยดิอาจารย์ บักเอ็มได้กระตาหนึ่งมาเจ้านี่
เห็น
เห็ดละโงกเห็ดผึ่งมันเอามาขายบ่ล่ะเห็ดผึ่งเขาเฮาสีส้มนั่นมาขายถุงละ100เห็ดอันหยังกอกก้อแดงขายถุงละ50เว้ากับลูกอยู่บางหันโอ้ยน้อบ้าดอกน้อง
บ่
แม่บ่ซื้อดอกเห็ดพะนะบอกเจ้าของ
ครับ
50 บาทนี่ซื้อจีนมากินแซ่บกว่าแบบ
ยายมันผมเลยแวะสิตัดให้อยู่ลำนี่ไปตัดเอามันสิฝนตก
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ล่ะเพราะว่า แป้มาเล่นน้ำยายซื้อดอกอันมาที่นี่ มาสะออนนั่น พูดให้ปานงูจงอางไหม
<laughs>
<laughs> มันหนักพวด แต่ว่าย้ายถากท่านี่ก็ไหวเบาหวานขึ้นทันแล้ว
บ่นะ บ่ ปันนี้ยังแบกมาอยู่เจ๊
พอกัน
จะโคกคุณ
พออ่านคลิปหน้ากันแล้วกันยายบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย
เอาไปเอาไม้ไผ่นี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 ่
จ้าจ้า
เอาด้ามซ้ำนี่ยายนี่นี่ด้ามซ้ำนี่
ละต่อไปอยู่หน้าคุณละ
พอดีนี่ เอานี่ก็ได้ต้นนี่ไหมหันว่าใส่ประโยชน์ไหม
บ่ เผาพูด อันนี้เอาไว้เฮ็ดคันไฟว่า
เออ
เอาไปหน้าเราจะเข้า
เอาแปลอยู่นะกับแปลอยู่นะ